สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ บรรยากาศช่วง5 โมงกว่าๆนะครับ เวทีครับนู่นเวที เวทีอยู่ไกลรถก็อยู่ไกลครับวันนี้เดิน เดินกันสนั่นหวั่นไหวนะครับวันนี้ 1,500 บุญกุศลนี่ บุญหลายๆ บุญหลายสายยาวที่ได้เจอกัน ไปเลยไปเลย เลย โอ้ยได้หยังนั่นน่ะ ป้าไปหยัง โอ้ แดดฮอดทุ่มหนึ่งคุณบ่แดดนี่ มันจะแดดฮอดทุ่มหนึ่งคุณบ่นี่
วันนี้พบกับครัวคุณแหลง
เดี๋ยวเราไปดู เวทีครับ แล้วก็จะเข้าไปดูวัด โหลดคลิปได้บ่ ได้เลยเนาะ
ไปอาบน้ำค่ะ
ก็ไปผู้เดียว
มันก็เหลือรถกูไม่พอรถไฟจอดข้างหน้า
รถปเก็ก
บ่แม่นแหม่
เขารักไปบ่มี
บ่มีบ่คือว่ายับพากันยับไป ก็ที่ให้บอกผู้อ่านก็ตายพอดีเราข่อย
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เต้าเต้า
เติม
หมอมันไม่ยับแต่ว่าคนนั้นมันยับอะไรหรือว่าจังไหน
โอ้สาดพี่น้อง มันถาเบิงเฮาอยู่ตอนนี้เนาะสาวหน่อย โอ้ดีใจดิ นึกว่าจะไม่มีคนหมอลำหลายวันแล้วนะครับ อุ้ย นึกว่าคนมาเบิ่งหมอลำป๊าดสาด ตื่นส่ง ส่งกับหน้าสีเดียวกันไหม นี่ครับพี่น้องครับ ฮะ เรื่องของน้ำ อะเนี่ยแน่นอนคืนนี้ครับ เอ้ย เอ้ยโอ้เพิ่นเบิ่งคลิป อร่อยดี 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 เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในวัดนะครับ ยามแรงๆครับ มาแล้วอร่อยดี ซุ้มอร่อยดีของเรา อร่อยดี อร่อยดี อร่อยดี
อร่อยดีสวัสดี
เมื่อวานนี้ทำบดกล้วยบดชีเลี้ยงทั้งวง อร่อยมากเพราะเราใช้กะทิสดอร่อยดี
อร่อยดี ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ เข้มข้นหอมมันไหมคะ
หอมมันมาก
อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ
เบื้องหลังครับ เบื้องหลัง
มันต้องกางออกอีกไง
โอ้ข้างในงามคือหยังนี่ย่างเข้าไปเบื้องโลด แต่ว่าเขาบ่ให้คนหน้าเขียวเข้าไปเด้ พี่น้องคนเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
ก่อนจะเป็นดาว
วันนี้บัตรละ120ครับ โอ้ปลาคอใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ อุ้ย เดี๋ยวสิมาอุดหนุนจักหน่อยปะจับตำบักถั่วเนาะ
ตำบักถั่วแหล่ก็มีเด้อ
เข้ากันเลยเดี๋ยว
นี่มาย่างให้บอสโจก็นั่นเนี่ย
บอส
ว่าปัญหาพยางมา
เราบ่มาตัวมื้อนี้
บอก
เราไปถ่ายหนังคายอ้อ
โอ้ใครออก
แม่น
อุ้งอิงมาบอก
มาอุ๋งอิ๋งไม่มาไม่ได้เลย <laughs> อุ๋งอิ๋งไม่มาไม่ได้เลย
บ้านเพิ่น
เบียร์ปลาคอใหญ่เบียร์ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว ปลาคอใหญ่
การใช้กลับบ้านก่อน
ครับ มาบ่มื้อแลง ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก เอาเก้าอี้นั่งกันนะ โอ้ยเก้าอี้นั่นก็มี อ่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ